โอ้ยหกคักหกแม่เนาะจักเพิ่นผ้าข่อยมาหยังพูดน่ะเป่าพูพูอยู่บัด ไม่ยังเลยพี่น้อง สูบยาก็บ่สูบซื่อๆเนาะ
เก็บเปิงเข้ามา อ๋อถ่ายชัดดีด้วย อืม มา
ยังวือวือแล้วบึ้ยบาดนี้มันยังพี่น้อง อะไรเนี่ย พูดเสียงมัน
อย่าทุ่มไฟเบิดละไทย
บ่กัดมั่งตัวนี้ กัดอยู่บ่
ว่าจังไหนจะบ่เห็นบ่มันแก้มเพิ่งไงเนี่ยเอาเถอะ
โอ้เจ๊เอาไปไกลก่อนสัน
อืม
โอ้บ่บอกเนาะ มิมมิมมิมพี่น้องมิม แถมเพิงยังไงตอดทำตัวมีเพิง ลำพังตัวนี่บ่ตอดแล้ว อ่ะโชว์หน่อยจ้า
ออกนอกออกนอก เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากับไฟกัน
สู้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 
ไป
ไปไป อุตส่าห์สร้างห้างลีอยู่เด่น มานี่นะ นานาล่า ล่าน้ำหวาน เอาเบิ่งไกลๆดู ชัดๆดู อุ้ยบ่ยอมทิ่มห้างเลย
ยังค่าตัวมัน ฮะ หน่อยคือลูกว่าเจ้ากวนไหม
ไล่ตัวมันออกมันไปสร้างห้างใหม่ ที่ไหนมีป่าที่นั่นมีอาหาร
ลูกเว้ย เต็มบ่ เต็มที่เรือเนาะ
แตกห้างแล้วบัด บินว่อนเลย